มึงเป็นใครอ่ะ
อืมพ่อหมอนี่นะตลกตลอดเลย
หยอกเล่นนะ
ครับ วันนี้ ผมได้ข่าวว่าพ่อหมอน่ะจะมาแหล่พระคุณแม่
ไอ้แหล่ไม่สำคัญหรอก อย่างเดียว
ครับ
มึงเมาไหม
อืม งานที่แล้วผมก็ไม่เมา
ทำไมเมาอย่างเงี้ยยาว
ผมขอได้ไหมครับพ่อหมอ
ขออะไรฮะ
ผมอยากฟัง ค่าค่าน้ำนมนะครับ
อ๋อเป็นเพลงอมตะ
ครับผม
เพลงลูกทุ่งไม่มีวันตาย
ยอดรักเสรีไปไหนอะฮะ ยอดรักไปไหนอะ เสรีเขาก็
ไม่ใช่
ยังไม่ไปอะ
มาถึงเพลงมาถึงเพลง
อ่า
เดี๋ยวก็ชวนกันไปใจเย็น
เสรีหวังในธรรม
อ๋อไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว
ไปแล้ว เออมาขอเพลงนะ
ผมมาขอเพลง
ไม่เมานะ
ไม่เมา
ไม่เมา
ค่าน้ำนมนะ
ค่าน้ำนมนะ
ครับ
เดี๋ยวจัดให้หวานหวาน
ตลอดเลย ผมรอผมรอหน้านะ
เออนั่งนั่งตรงนั้นเออ มาแปลกไว้วันนี้
จริงมากพี่วันนี้มา แปลกมาก
แต่งตัวเป็นแท็กซี่มิเตอร์เลยใช่ไหม มันลายอะไรกัน